การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนแวมไพร์ขี้หึงกับภรรยาผีปอบ เรื่องนี้อาจจะไม่ยาวมากนะคะ เกิดจากการ mix รวมกันของ 3 หัวข้อด้วยกัน 1. แวมไพร์ขี้หึง 2. สามีขี้หึง และ 3. ผีปอบค่ะ โอ้ยเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ ที่ตระกูลแวมไพร์ของท่านจะมาดองกับตระกูลผีปอบของเรา ถึงจะคนละเผ่าพันธุ์ไปสักหน่อย แต่การกินการอยู่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากค่ะ
อ่ะถ้าแบบนั้นก็ดีแม่ชะม้อย เราจะได้รีบจัดงานแต่งงานให้กับหนูซ่อนกลิ่น แล้วก็เจ้านิโคลัสลูกชายของเรา
ยินดีล่วงหน้านะลูกซ่อนกลิ่นพ่อนิโคลัสเนี่ยเขาหล่อเหลาเอาการเลย และนั่นคืองานแต่งงานระหว่างสองตระกูลที่ฉันแล้วก็อีกฝ่ายไม่สามารถปฏิเสธได้เลย ก็นะ เราควรอยู่กับคนที่ศีลเสมอกัน ไม่ใช่มนุษย์ ก็ควรแต่งงานกับคนที่ไม่ใช่มนุษย์เหมือนกัน ทานแล้วนะคะ เนื้อสดๆของโปรด มีหลายครั้งที่ฉันทำเป็นเนียนมาร้านหมูกระทะทำเป็นย่างกิน แต่ความจริงกินสดๆนั่นล่ะ เฮ้ยสามีฉัน นิโคลัสออกมาช่วงกลางวันแบบนี้ไม่ได้เลย ก็เป็นแวมไพร์นี่นาเป็นปอบยุคใหม่น่ะเขาไม่ไปมุบมิบจับเป็ดไก่ชาวบ้านกินกันแล้วล่ะ ก็นะ เดี๋ยวนี้มีพี่ไรเดอร์ส่งอาหารให้ถึงหน้าบ้านเลยนี่นา ไหนจะร้านบุฟเฟ่ข้างทางอีกตั้งเยอะแยะ อ้าวพี่ไกรสอนจ๊ะ เป็นยังไงสบายดีหรือเปล่า
เอ้า นึกว่าใครซ่อนกลิ่นไปแต่งงานแต่งการกับแวมไพร์ซะโก้เชียวนะเองน่ะ
แหมพี่ก็ช่างพูดไป ฉันน่ะ ก็ยังเป็นคนเดิมนี่ล่ะ
มานานๆเจอกันสักที เดี๋ยวพี่ให้เป็ดให้ไก่เองสักตัวสองตัว
ซ่อนกลิ่น เป็ดไก่ตั้งมากมาย ใครส่งมาให้ อ๋อ พี่ไกรสอนเคยอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะคะท่านนิโคลัส อะไรกัน นี่เห็นว่าฉันโดนแสงอาทิตย์ไม่ได้ ก็เลยแอบไปนัดแนะเจอกันช่วงกลางวันใช่ไหม ไปกันใหญ่แล้วนะคะท่านนิโคลัส พี่ไกรสอนน่ะโตมากับฉัน เขาให้ของฉัน ก็ไม่ได้แปลว่าเขาคิดอะไรเสมอไปนะ เธอจะไปรู้ได้ยังไงซ่อนกลิ่น ว่ามันคิดหรือไม่คิดอะไรกับเธอ นี่ท่านนิโคลัส เธอน่ะ มีสามีแล้วนะ พอกันทีต่อไปนี้ช่วงกลางวันที่ฉันไปไหนไม่ได้ ฉันก็จะขังเธอเอาไว้เหมือนกัน ท่านไม่มีสิทธิ์ทำกับฉันแบบนี้ทำไมจะไม่มีสิทธิ์ ฉันเป็นสามีเป็นเจ้าของเธอ ท่านนิโคลัสอย่าทำแบบนี้ปล่อยฉันออกไปนะ ฉันรู้ว่าท่านรักฉันมากแต่ฉันพูดอะไรไปท่านก็เชื่อใจฉันบ้างสิ นี่ท่านนิโคลัสฉันรู้นะว่าท่านยังอยู่แถวเนี้ย เฮ้ยอยู่ในนั้นไปนั่นล่ะจ้างให้ฉันก็ไม่ปล่อยให้เธอไปเริงรักกับชายอื่นหรอกซ่อนกลิ่น
นายท่านครับอย่าทำแบบนี้กับนายหญิงเลย
ไม่ได้อย่ามาขอซะให้ยากซ่อนกลิ่นของฉันออกจะงามขนาดนี้
แต่นายหญิงโกรธมากนะครับ
ปล่อยให้โกรธไปก่อนยังดีกว่าปล่อยให้ไปข้างนอกอ๋อซ่อนเสื้อผ้าของหล่อนด้วยนะหล่อนจะได้หนีไม่ได้
โถท่านนิโคลัสพิษรักแรงหึงนี่มันรุนแรงจริงๆ
วันนี้บรรยากาศมืดครึ้มเราก็เลยออกมาได้ พูดถึงก็ช่างไม่ยุติธรรมเลยที่แวมไพร์โดนแสงแดดไม่ได้แบบเนี้ย ขอโทษนะซ่อนกลิ่นอย่างน้อยฉันก็ยังสบายใจที่เธออยู่ในสายตา นิโคลัสนะนิโคลัสนี่มัน2 วันแล้วแถมให้คนเอาเสื้อผ้าฉันไปซ่อนหมดเลยแดดออกแบบนี้คงหลับอยู่สินะหน่อยคิดว่าฉันไม่มีเสื้อผ้าแล้วจะหนีไปไหนไม่ได้อย่างนั้นหรอ ไม่รู้อะไรซะแล้วว่าฉันมีโทรศัพท์จิ๋วขนาดเท่ายาดม ฮัลโหลช่วยอะไรเจ๊หน่อยสิแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์มาด้วยเดี๋ยวให้ค่าจ้างอย่างงามเลย
อุ๊ยตาย นุ่งผ้าขนหนูผืนเดียว
ไงล่ะขี้หึงนักสามีฉัน ซวยแล้วผ้าหลุด
เฮ้ยอีหนูเต็มเต็มตาลุงเลย
สรุปว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดจากความตกใจสินะคะคุณลุง
ก็ใช่นะสิเต็มเต็มตาสักขนาดนั้นน่ะแต่ว่ามันก็ดีนะ
จริงเหรอครับลุง
ดาบคะ
ขอโทษครับ แล้วผู้หญิงคนนั้น
จากการให้ปากคำเห็นบอกว่าสามีเธอขี้หึงมากเธอก็เลยหุนหันพลันแล่นหนีออกมาทั้งๆแบบนั้นนะคะ
เอาเถอะครับถึงยังไงลุงก็ไม่โกรธเธอหรอกครับเธอตั้งเท่านี้
อะไรนะลุง
อ้อหมายถึงน่าสงสารตั้งขนาดนี้
ผู้หมวดใจดีจังให้ยืมเสื้อผ้าแล้วก็ให้ยืมโทรศัพท์สั่งอาหารกินด้วย ป่านนี้สามีฉันคงรู้แล้วล่ะว่าสีภรรยาหนีออกจากบ้าน โอ้ยไม่น่าเลยเมียฉันตาลุงคนนั้นเห็นหมดเลยสิท่าน้อยสงสัยต้องตามไปดูดเลือดแล้ว อ่ะว่ายังไงคะท่านนิโคลัสคุณสามีตัวดีมารับฉันแล้วเหรอนี่คงรู้เรื่องหมดแล้วสินะ นี่ซ่อนกลิ่นหนีออกมาทำไมอ่ะก็รู้อยู่ว่าฉันหวงแต่ถ้าท่านขังฉันอีกฉันจะโกรธท่านแล้วก็หนีไปให้ไกลเลย ไม่เอานะ ห้ามไปไหน ฟังนะซ่อนกลิ่น ถึงเราจะแต่งงานกัน เพราะผู้ใหญ่แนะนำแต่ตอนเนี้ยฉันรักเธอจริงๆ ยังโมโหมนุษย์ลุงคนนั้นไม่หายเลยที่บังอาจเห็น เอาเถอะค่ะ ถึงเขาเห็น แต่เขาก็เอาอะไรไปไม่ได้สักหน่อย รักนะคะ คุณแวมไพร์ขี้หึง ขอบคุณนะ ต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีก ต้องแบบนี้สิคะ โอเคค่ะ ก็เป็นแนวรักระหว่างสองเผ่าพันธุ์นะคะ เสาร์อาทิตย์ก็จะได้ดูแฝดวุ่นกันแล้ว หลายๆคนคงดีใจน่าดูเลย ฝากให้กำลังใจกันด้วยการ Subscribe และกระดิ่งช่องด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ